สำหรับศรีสะเกษกับเอสตราด้าเนี่ย ทางดาโซนที่เป็นผู้จัดรายใหม่เนี่ย ก็กำหนดวันมาวันที่ 6 เมษาเป็น ตามเวลาท้องถิ่นของอเมริกา แต่ตรงกับประเทศไทยก็วันที่ 7 เมษาตอนเช้าวันอาทิตย์นะครับ ก็ จริงๆแล้วสัญญาก็เซ็นไปหมดแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้ว ก็ชกกันแน่นอนวันที่ 6 นะครับ 6 เมษาหรือ 7 เมษาบ้านเรา
มีบอกว่าจะ ขอเลื่อนหรืออะไรเพราะอะไรครับ
อันนั้นเป็นข่าวแต่ว่าผมยังไม่ได้รับการแจ้งใดๆเลย ยังไม่รับเลย อันนี้เป็นความจริง
ครับ
ครับ
ทำไมถึงเขาก็บอกว่าจะเลื่อนอยากจะเลื่อนเพราะอะไรครับข่าวที่ออกมา
ข่าวที่ออกมาว่าไปชนกับบาสเกตบอลซึ่งเป็นกีฬายอดนิยมของชนอเมริกัน นะครับ ก็ยังไม่ได้ มีอะไรชัดเจน แล้วก็ ผมก็รอเขาอยู่เขาก็ไม่ได้แจ้งอะไรมาครับ
ครับการเตรียมเนื้อตัวภาค2นี่ยังไงบ้างครับเราจะได้เห็นแหลมลงนวมหรือว่าชกอะไรยังไงบ้างฮะ
อ๋อตอนนี้เราเตรียมมา ก็2 เดือนแล้วนะฮะแล้วก็ ตอนนี้เราก็ จ้างชลธาร มาลงนวมนะแล้วก็ ฟิลิปปินส์อีกหนึ่งฟิลิปปินส์ก็ จะมา คิดว่า กลางเดือนนี้ครับฮะ ครับ
ต้องแก้ไขยังไงบ้างครับจากไฟต์แรกแล้วก็ไฟต์ที่แล้วแหลมก็มีปัญหาเรื่องของการชกไม่ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่
แต่ผมก็คิดว่า ก็คราวนี้แก้แน่นอนนะแก้ทางมวยนะครับ ครับแต่ เอสตราด้าก็หนีมากไปหน่อยนะครับซึ่ง ผมว่าไฟท์เนี่ยมันสนุก แน่นอนนะครับแล้วก็คอยดูกันว่า ผลจะออกมาไงแต่ผมมั่นใจไฟท์เนี่ยผมมั่นใจกับไฟท์แรก
ตอนนี้ YouTube Matichon TV มีผู้ติดตามมากกว่า 1 ล้านคนแล้วนะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามข่าวกีฬา อย่าลืมกด Subscribe หรือติดตาม YouTube Matichon TV ด้วยค่ะ